โอ้เดี๋ยวเอาเทาๆ ปิ๊กบ้านก่อน มาดิ มาดิ มาดิมาดิโอ้ ข้าไม่ได้อาหารมาหรอกรอก่อนเนาะ รอก่อนคอยคอย คอยก่อนคอยก่อนโอ้ ไฟบ้านปีชาสว่างแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ สว่างแต่เช้าเลย เอ็งจับให้เอ็งยืนนี่ยืนนี่ ยืนนี่ยืนยืนยืน ดูไฟเจ้าปีชาดิ โอ้สว่างแต่เช้าเลยอะ แสงอาทิตย์ยังไม่รับตาเลยสว่างเลย แรงว่ารับรู้เลย เดี๋ยวรอเอาผลกินผลทานนะเช้าคุณลุงคุณป้าเอ้ย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นละ ได้กินทานหา อ่ะ สวัสดีเนาะ ทานหาเนาะลูกนะ เนี่ยมันนอนกับปีชานะนี่ใช่ไหม เดี๋ยวมาติดไฟพลังงานแสงอาทิตย์จุดนี้ทดแทนให้ วันนี้ไม่ว่างเลย เอาเจ้าเทาๆปิกก่อน เดี๋ยวมาทำเล้าไก่ ทำเล้าไก่ทำเล้าไก่ อ่ะเข้าไปละ ไปละไปละ โอ้แปลกนะวันนี้ไฟสว่างแต่เช้าเลย อ๋อรับรู้เลย ว่าเพราะเอา มาเพี้ยวสวนให้ เดี๋ยวให้หยุดดีๆอีกทีไข่เพี้ยวให้ดีๆเฮ้ เดี๋ยวเอาเจ้าเท้าๆปิ๊กบ้านก่อน เดี๋ยวมาหรือดู กรงไก่ดีๆเนี่ยมันดีอยู่ เหลือประตูประตูมันโผล่ ที่เดียวประตูอย่างอื่นดีหมด ซื้อไก่ตะทาไว้ละ เดี๋ยวเอามาลงเลี้ยง ให้เป็นกิจจลักษณะแล้ววันนี้ อ๋อทำสวนเกษตรละ ทำสวนเกษตร ให้ ได้ผลผลิตละ ทำสวนเกษตรนี่น้ำท่าก็มีอุดมสมบูรณ์เห็นไหม น้ำท่าก็ไม่ต้องซื้อต้องหา สบายเลย ลงบัญชีเป็นเกษตรกรแล้วเด้อแบบนี้เด้อ เกษียณอายุราชการละ ต่อไปก็เป็นเกษตรกรเต็มตัวละ อุปกรณ์พร้อมนี่ ไม้ เดี๋ยวทำ เล้าไก่ดีๆ เสริมทับเสริมทับ สู้กับเจ้าหมาร้ายเนาะ มาบัดดี้เนาะ สู้กับหมาร้ายนะลูกเนาะ มึงไม่กัดกับหมา หมามามันก็ฟัดเลยเลยดิอ้ากวนทำไม เข้าจะให้อาหารนะ ต่อไปถ้าหมามาฟัดเลยนะลูกนะเข้าใจไหม ฟัดเลยนะเด้อ ฟัดเลยนะถ้าหมามาแล้วฟัดให้ข้าหน่อยนะ เข้าใจไหม